สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาชมการก่อสร้างดูความคืบหน้าของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง วันนี้เรามากันที่สถานีสำโรง แล้วก็เดี๋ยวจะไปอีกสถานีหนึ่งก็เป็นสถานีทิพวัลนะครับ ก่อนอื่นเรามาที่ สถานีสำโรง สถานีสำโรงของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยเขาตั้งอยู่บนถนนเทพารักษ์ แล้วก็เป็นจุดต่อเลยนะ จุดต่อกับถนนสุขุมวิท แล้วสามารถที่จะ เดินทางเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียว ที่สถานีสำโรง สายสีเขียวในช่วง เคหะ ไปวัดพระศรีนะครับ ก็ด้านหน้านู้นนะครับเป็นสถานีของรถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีสำโรงนะครับ เดี๋ยวเขาจะทำเป็นสกายวอล์กแล้วก็เชื่อมต่อกัน ก็จะเกิดความสะดวกสบายนะครับ ประชาชนทั่วไปที่จะเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นรถสีเขียวหรือรถไฟฟ้า นะครับ สายสีเหลืองก็สามารถจะมาเปลี่ยนขบวนกันได้ตรง สถานีสำโรงนี้ แล้วแถวๆย่านสำโรงนี่ก็มีห้างนะครับ มีห้างบิ๊กซีมีอิมพีเรียน ตรงนี้ก็เป็น ด้านใต้ของสถานีนะครับ เรามาดูกันนะ เขาก็มีนะครับ เริ่มจะมีการวางแล้วนะ ไประยะหนึ่งแล้ว การวางไอเกอร์เดอร์นะครับ ในส่วนของชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสาร ตอนที่ผมมาถ่ายคลิปนี้ก็มีคนงานอยู่นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะ วันอาทิตย์ก็มีคนงานที่เขา มาทำงาน ส่วนมากก็จะเป็น ลักษณะการเชื่อมนะครับ เชื่อมออกๆอะไรอยู่ตรงเนี้ย พื้นที่ดูท่าทางก็แน่นนะฮะ แน่นมากเลยนะ เรียกว่า ทั้งสองฝั่งนะ เต็มพื้นที่เลยครับ เรียกว่าถ้าจะเบียดตึกแถวเลย เวลาถ่าย ด้านข้างเนี่ยผมก็จะลำบากหน่อยนึง แล้วก็จะพยายามนะครับให้เพื่อนๆได้เห็น ให้ได้มากที่สุด ตอนนี้ก็มาดูในส่วนด้านล่างนะด้านล่างของชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับ ที่เขาก็เริ่มจะ อีกไม่นานนะครับก็จะมีการปูพื้นในส่วนของชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสาร เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆไปถึงด้าน ท้าย นะครับมาถึงแล้วครับด้านท้ายนี่ก็มาดู การก่อสร้าง สังเกตว่านะครับตรงนี้ในส่วนตรงนี้นะด้านบนก็มีการเริ่มวางแล้ว นะครับเริ่มวางคานพื้น งานพวกนี้ก็จะทำในช่วงเวลากลางคืน ก็เริ่มจะมา เริ่มเร่งงาน นะครับการก่อสร้างเนี่ยเอาอุปกรณ์ใหญ่ๆเข้ามาได้ในช่วงของการที่ว่ายกเลิกเคอร์ฟิวไปก่อนหน้านั้นก็จะ อืดๆสักหน่อย ด้านนู้นไปทิพวัลนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ถ่ายดูก่อนนะเขาก็เป็นแนวก่อสร้างช่วงนี้ยังไม่ได้วางเสาทางวิ่งนะ เลยไปสักหน่อยก็เริ่มวางแล้วครับ ก็มาดูนะครับตรงนี้ความคืบหน้าของสถานีสำโรงนะรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ มาต่อกันที่สถานีทิพวัล ก็คงจะเห็นบ้างนะครับในส่วน เส้นทางวิ่งนะที่เขามีการวาง คานทางวิ่งไว้บ้างแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีทิพวัล ด้านที่ผมยืนอยู่ก็เป็นฝั่งตรงข้ามกับหมู่บ้านทิพวัล ตรงนี้ก็เป็นสะพานนะครับคลองด้านล่าง ก็เป็นคลองมหาวงศ์ ตัวสถานี ทิพวัลเนี่ยเขาอยู่ ไปทางด้านทิศตะวันออกนะครับฝั่งตะวันออกของคลองมหาวงศ์ จะเห็นสัญลักษณ์บิ๊กซีนะด้านซ้ายนี่ก็มีนะครับบิ๊กซีมาร์เก็ตนะเขาอยู่เลยไปหน่อยก็ เป็น จุฬารัตน์2นะครับ คลินิกจุฬารัตน์2ก็มีความคืบหน้าไปได้มากนะครับตรงนี้ก็ ดูแล้วก็ใกล้เคียงกับ สถานีสำโรง สถานีสำโรงอาจจะ วางพวก ไฮเกอร์เดอร์มากกว่า นี่ก็ตามๆกันไปนะครับ นี่ก็มาดูนะครับดูด้านใต้ของสถานี นี่ก็เป็นส่วนด้านใต้ของสถานี ในส่วนของชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารก็มีการวางพื้นนะ ครับก็ ไปได้เร็วนะไปได้เร็วเหมือนกันนะครับช่วงนี้เขาเริ่มวางแล้วสังเกตไหมฮะด้านบน นะครับเริ่มวางพื้น ก็วางไปได้เยอะพอสมควรนะครับอันนี้ด้านท้ายของสถานีผมสังเกตดูว่าเขามีการ มีเครื่องจักรนะครับที่ทำการก่อสร้าง ขุดๆอะไรอยู่ดูเหมือนจะเป็น ทางขึ้นลง ตอนแรกมองมานี่ก็ไม่มีคนงานนะครับแต่เขามารวมอยู่ด้านหลังกันหมดเลย เขามาทำเหมือนจะเป็น ในส่วนของทางขึ้นลงสถานี ก็นำมาฝากกันนะครับ วันนี้2สถานี สถานีสำโรงแล้วก็สถานีทิพวัล ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์และแชร์ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ